เราสุราษฎร์ธานีเทิดสีชมพูเขียว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชัยภพ ณ นครไทม์ครับ
ดิฉันนางสาวชนัญชิดามากด้วงไม้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้อยู่หน้ารั้วชมพูเขียว
ซึ่งนั่นก็คือ โรงเรียนสุราษฎร์ธานีนั่นเองครับ โรงเรียนสุราษฎร์ธานี เกียรติศักดิ์ศรีเป็นหนึ่ง และนี่คือคำขวัญของโรงเรียนสุราษฎร์ธานีครับ
โรงเรียนตั้งอยู่ณถนนดอนนก ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของโรงเรียนในปัจจุบันค่ะ โรงเรียนสุราษฎร์ธานีของเราก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียน ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจของนักเรียนโรงเรียนเรา ได้แก่
หลวงพ่อสอทอ
คุณครูขุนวิชาการพิสิทธิ์
และคุณครูลำยองวิสุทธการครับสำหรับโรงเรียนสุราษฎร์ธานีนะครับ มีอาคารเรียนที่ใช้ในการเรียนการสอนทั้งสิ้น 7 อาคารครับ
ค่ะ และมีอาคารนันทนาการอีก 7 อาคารค่ะ ขณะนี้เราก็อยู่หน้าห้องที่สำคัญอีกห้องหนึ่งของโรงเรียนสุราษฎร์ธานี นั่นคือห้องสำนักงานท่านผู้อำนวยการ ท่านผู้อำนวยการว่าที่ร้อยตรีทวีศักดิ์ยศถาค่ะ
และลำดับต่อไปครับ เราจะนำทุกท่านเข้าพบท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนสุราษฎร์ธานี เพื่อรับฟังแผนและนโยบายในการบริหารงานภายในโรงเรียนสุราษฎร์ธานีกันครับ
สวัสดีครับ ครับผมทวีศักดิ์ยศถา ผู้อำนวยการโรงเรียนสุราษฎร์ธานี ผมมีแนวคิดในการบริหารจัดการนะดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกนั้นแนวคิดในการพัฒนาสถานศึกษาเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ต่อมาครับ การพัฒนาให้มีความสมดุลรอบด้านในเรื่องของบุคลากรคุณครูอาจารย์นะครับต้องเป็นมืออาชีพ ความเป็นมืออาชีพนั้นเนี่ยมันทำให้นำความรู้ความสามารถไปพัฒนาสถานศึกษาได้อย่างยั่งยืน เพื่อรองรับการเข้าสู่มาตรฐานสากลในปีการศึกษา 2558 เพื่อพัฒนาให้เกิดนักเรียนในเรื่องของ EQ คือการมีอารมณ์ มีความฉลาดทางอารมณ์ มี IQ คือความฉลาดทางสติปัญญา จากนั้นในเรื่องของ MQ Moral Quotient นะครับ ตรงนี้เป็นความฉลาดทางด้านคุณธรรมจริยธรรมนะครับ จะเป็นผู้นำในการพัฒนาท้องถิ่นพัฒนาประเทศได้ เพราะฉะนั้นเหล่านี้ครับเป็นการพัฒนาความสมดุลรอบด้านให้โรงเรียนสุราษฎร์ธานี เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลที่แท้จริง ความสมดุลรอบด้านนะครับ ทุกๆอย่างทุกๆที่นะครับ ในโรงเรียนนั้นไม่ว่าสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อทำให้นักเรียนนั้นอยู่ในโรงเรียนได้อย่างมีความสุขนะครับ เขาได้มีความภาคภูมิใจในสถานศึกษาของเขาในห้องเรียนสะอาด ในห้องเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ที่แท้จริง มี ICT มีการจัดมาตรฐานห้องเรียนนั้นให้อยู่แล้วร่มเย็นร่มรื่นสะอาดเหล่านี้นะครับ บางสิ่งบางอย่างนั้นจะต้องได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองเพื่อให้โรงเรียนนั้นได้พัฒนาก้าวไกลต่อไปเข้าสู่อาเซียนนำมาซึ่งชื่อเสียงความภาคภูมิใจของศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันและอนาคต สมดังที่ว่าสุราษฎร์ธานี เมืองคนดีมีโรงเรียนสุราษฎร์ธานีนั้น เป็นโรงเรียนเบอร์หนึ่งของสุราษฎร์ธานีและประเทศไทยต่อไป สวัสดีครับ
และในช่วงต่อไป เราจะนำทุกท่านเข้าพบคณะท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนสุราษฎร์ธานีกันครับ
เพื่อรับฟังนโยบายของโรงเรียนสุราษฎร์ธานีค่ะ
ดิฉันนางบุญส่งสุภสิริรัตน์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการโรงเรียนสุราษฎร์ธานี โรงเรียนสุราษฎร์ธานีได้รับการยอมรับจากสังคมผู้ปกครองและชุมชน ว่าเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพได้มาตรฐานตั้งแต่ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อยู่ในระดับที่ดีมาก และการจากผลการประเมินภายนอกโดยสมศ.ที่ผ่านมา โรงเรียนก็สามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้ในระดับดีมากทุกมาตรฐาน มาด้านอื่นของงานวิชาการ อย่างเช่น การพัฒนาบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ตั้งแต่การพัฒนาคุณภาพห้องเรียน โดยเฉพาะในปีการศึกษา 2556 นี้ โรงเรียนได้กำหนดจุดเน้นและทิศทางการจัดการศึกษาเป็นที่ชัดเจนแล้วว่า โรงเรียนจะสามารถพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้วยการพัฒนาบรรยากาศทางวิชาการ พัฒนาคุณภาพห้องเรียน อาทิเช่น การพัฒนาห้องเรียน ICT การพัฒนาห้องสมุด การพัฒนาห้องสารานุกรม ให้สามารถใช้ประโยชน์ต่อการเรียนการสอนได้ สำหรับทิศทางต่อไปในอนาคต โรงเรียนมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะต้องพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยเฉพาะด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เช่นผลการประเมินระดับชาติ ต้องสามารถเทียบเคียงได้กับมาตรฐานสากล ผลการประเมินพิซซ่า เราก็จะนำแนวข้อสอบของพิซซ่ามาพัฒนาการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพต่อไป สำหรับด้านครูนั้น โรงเรียนก็จะจัดทิศทางการจัดการศึกษาที่พัฒนาคุณภาพครู เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน อาทิเช่น จัดโครงการพัฒนาประสิทธิภาพการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเฉพาะปี 56 นั้น โรงเรียนได้เน้นให้ครูได้มีการผลิตสื่อ การใช้สื่อ ICT ช่วยสอน ที่สอดคล้องกับการ จัดห้องเรียนคุณภาพ เพื่อจะได้เดินทางคู่ขนานกันไป
รองลัคนาเจริญแพทย์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและบุคคล การวางแผนบริหารงบประมาณนะคะถือเป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่จะเอื้อให้กับการทำงานไปสู่ความสำเร็จค่ะโดยการมีส่วนร่วมของบุคคลทุกฝ่ายนะคะต้องช่วยกันคิดแผนงานกิจกรรมต่างๆเราจะต้องมุ่งเน้นไปที่การพัฒนานักเรียนการพัฒนาครูเพื่อนำความรู้สู่การพัฒนานักเรียนให้เกิดผลประโยชน์คุ้มค่าที่สุดเราจะจัดการเรียนการสอนไม่เฉพาะในห้องเรียนค่ะไม่ว่าจะเป็นค่ายการจัดค่ายพัฒนานักเรียนนะคะการฝึกทักษะการตอบปัญหาวิชาการซึ่งกิจกรรมมากมายหลากหลายเหล่านี้เนี่ยเกิดจากการระดมความคิดจากการมีส่วนร่วมของคุณครูค่ะ พอเวลาเราทำแผนงบประมาณเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีการเอาแผนไปใช้จ่าย การใช้จ่ายก็จะต้องมีมาตรการมีแนวทางมีการปฏิบัตินะคะให้ใช้ประโยชน์ทรัพย์สินที่เราใช้งบประมาณเนี่ยเกิดประโยชน์คุ้มค่าที่สุดค่ะเพื่อให้มุ่งเน้นว่าสิ่งที่เราซื้อมาเพิ่มเติมมุ่งสู่นักเรียนจริงหรือไม่นะคะนี่ก็อยู่ที่กระบวนการควบคุมค่ะกำกับติดตาม เมื่อเราติดตามผลการดำเนินงานต่างๆเราก็จะต้องนำมาจัดทำเป็นรายงานสู่ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเมื่อรายงานแล้วเนี่ยเราก็จะต้องนำผลจากการประเมินนี้เนี่ยมาพัฒนาในปีต่อๆไปอีกและในการบริหารงบประมาณเพื่อให้ทุกฝ่ายเห็นว่าเราสามารถบริหารงบประมาณอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้จะมีคณะกรรมการค่ะตรวจสอบภายในซึ่งจะมาร่วมกันตรวจสอบในการบริหารงบประมาณของโรงเรียนให้ตอบสาธารณชนได้ว่าเราสามารถบริหารงบประมาณด้วยความโปร่งใสและมีประโยชน์คุ้มค่าสูงสุดต่อตัวนักเรียนจริงๆ
ครับผม ชัยณรงค์แดงหวานครับรองผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารกิจการนักเรียนครับ ในความเชื่อ และนโยบายในการทำงานของโรงเรียนสุราษฎร์ธานีที่ เกี่ยวข้องกับนักเรียนนั้น เราเชื่อว่า ระเบียบวินัยสร้างคน คุณธรรมจริยธรรม กล่อมเกลาให้เป็นคนดี เพราะฉะนั้น นโยบายหลักของกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนโรงเรียนสุราษฎร์ธานี เน้นในเรื่องของการสร้างระเบียบวินัยให้นักเรียน โดยเฉพาะนักเรียนที่นี่ เป็นคนที่ มีความพร้อมในเรื่องด้านสมอง เราเติมเต็มในเรื่องของระเบียบวินัยเติมเต็มในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมซึ่ง โดยเฉพาะเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนั้นพยายามให้ออกมาในทางรูปธรรม ในเชิงปฏิบัติ ครับเพื่อจะได้ปลูกฝังนักเรียนให้เป็นคนที่สมบูรณ์ และ จบ ออกไป อยู่ในสังคมอย่างมีประสิทธิภาพเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคมครับ
สวัสดีครับ ผมนายชาญณรงค์ พดุงชอบ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป โรงเรียนสุราษฎร์ธานี กลุ่มงานบริหารทั่วไปเป็นกลุ่มงานสนับสนุน งานด้านการเรียนการสอนและงานด้าน กิจการนักเรียน ในเรื่องของบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน นอกจากนั้นเรื่องของอาคารสถานที่เป็นภาระหลักที่กลุ่มงานบริหารทั่วไป จะเป็นผู้ดูแลดำเนินการปรับปรุงพัฒนาและแก้ไขในทุกส่วนของโรงเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการที่จะนำมาใช้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียน ใช้เป็นแหล่งที่พัฒนาพฤติกรรมของนักเรียนด้วยกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมที่สร้างภาพรวมให้กับโรงเรียนคือกิจกรรม 5 ส เป็นกิจกรรมหลักที่เราจะทำร่วมกันทั้งโรงเรียนตลอดทั้งปีการศึกษา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปานิสาพงษ์สุนทร ประธานนักเรียนปีการศึกษา 2556 ดิฉันและคณะกรรมการนักเรียน มีเจตนารมณ์ที่จะช่วยในการพัฒนาโรงเรียน โดยให้นักเรียนในโรงเรียนมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนไปพร้อมกับพวกเรากรรมการนักเรียนค่ะ โดยให้เขาได้ตระหนักเห็นถึงคุณค่าของตนเอง และสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้น ก็จะส่งผลไปยังการพัฒนาองค์กรโดยรวม ก็คือโรงเรียนนั่นเองค่ะ ในฐานะนักเรียนคนหนึ่ง สิ่งที่ดิฉันได้รับจากโรงเรียนคือ ความรู้ที่ได้จากครูอาจารย์ สิ่งต่อมาคือคุณธรรม โรงเรียนย้ำเสมอว่า ความรู้ต้องมาคู่กับคุณธรรม หากขาดคุณธรรมไปแล้ว นักเรียนก็จะไม่เป็นนักเรียน และโรงเรียนก็จะไม่เป็นโรงเรียนโดยสมบูรณ์ อีกสิ่งหนึ่งที่ได้จากโรงเรียนเลยก็คือประสบการณ์ชีวิต ที่สอนให้เราเป็นคนมากยิ่งขึ้น สอนให้เรารู้จักการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นภายในโรงเรียน และหลาย ๆ ท่านคงจะสงสัยว่า การทำกิจกรรมจะทำให้เสียการเรียนหรือไม่ ดิฉันตอบได้เลยว่า การทำกิจกรรมไม่ได้ทำให้เสียการเรียน แต่กิจกรรมสอนให้เรารู้ว่าเราควรจะเรียนอย่างไร สอนให้เรารู้จักการแบ่งเวลาในการเรียนมากขึ้น สอนให้เรามีทักษะในชีวิตที่ไม่สามารถหาได้จากภายในห้องเรียนค่ะ
นี่คือความเป็นโรงเรียนสุราษฎร์ธานีที่เราภาคภูมิใจ
นิมิตตัง ปทุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา
ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี
ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี
ปัญญายิ่งใหญ่ เป็นสถานอบรมบ่มวินัย มีน้ำใจรู้รักสามัคคี ยามเรียนเราเรียน